สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับกำปั่นสตอรี่อีกแล้วกับพ่อก้อยนะจ๋าว่าไง
พ่อ แม่แม่แม่
แม่อะไรล่ะ
แม่แม่แม่เป็น
เอาแม่ปิงก็อยู่ด้วยมาช่วยกัน
เย้
วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นกัน นี่เพิ่งได้มาใหม่ ของเล่นคืออะไรเอ่ยอุ๊ยบัง DIY Jelly Water นะ เป็นเจลลี่น้ำ
แกะ
DIY
อะไร
ก็คือสามารถสร้างเจลลี่ของเล่นเองด้วยตนเองนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วจะเล่นแบบไหนนะอ่ะกำปั่นแกะให้เพื่อนๆดูสิ
หนูจะแกะ ต้องแกะตรงนี้ก่อน
แกะตรงไหนก่อนคะ
แม่ช่วย
นี่โห
เดี๋ยวเอาอุปกรณ์มา
แกะเลยนะ
นี่มี monster เต็มเลยดูดิเดี๋ยวดูข้างในที่ว่าจะมีตัวอะไรบ้าง
ทีละหนึ่งชิ้น
แกะ
อันนี้ก็มีแม่พิมพ์นะ แม่พิมพ์เป็นสัตว์ต่างๆ อันนี้รูปอะไร น่าจะเป็นกระต่ายนะตัวนี้
เป็ด
เป็ดหรือเปล่า
เป็ดอะ <laughs> อ๋อพ่อดูผิดไอ้นี่ตัวอะไร
เนี่ย
แมวกับหัวกับหาง อันนี้เหมียวคิตตี้1 2แล้วก็อะไร อันนี้เป็น อุปกรณ์นะ ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะ อาจจะเป็นแบบ เอาไว้ปัดแปรงนะ นี่ อันนี้คือเจลลี่นะ ที่เอาไว้สำหรับผสมกับน้ำมี2สีนะ สีชมพูแล้วก็สีอะไรกำปั่น
สี เหลือง
เหลืองนะ
ที่ผงเจลลี่
อันนี้ผงเจลลี่เนี่ยผงเจลลี่อันนี้เดี๋ยว วิธีทำก็คือเอาผงเจลลี่เนี้ยใส่กับน้ำ1
แล้วอันนี้
ลิตรนะ ผสมให้เข้ากันนะครับผมแล้วค่อยใส่สีเข้าไปนะ
นี่เขาแถม ไม้ตาด้วยเหรอจริง
อ๋ออันนี้เป็นสีเฉยๆเป็นสีเฉยๆ
ติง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 
เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำยังไง เอาละครับผมมาถึงวิธีทำแล้วนะครับผมอ่ะ ก็เทเจลลี่นะครับผมที่เราต้องการนะ ลงในแม่พิมพ์ อันนี้เข้ามาตัวแรกทำเป็นตัวอะไรเอ่ย
แมว
แมวนะ อ่ะ
ปั่นกำลังมีไอเดียอยู่
เทเข้าไปเลย พอเทเสร็จเข้าไปในพิมพ์เรียบร้อยเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวเขากำลังแต่ง
แล้วก็เอามาแช่ในน้ำยานี้นะ น้ำยาเจลอันนี้อีกทีนึงนะครับผมให้ เจลในแม่พิมพ์เนี่ยเซตตัว พอเซตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็เอาเจล แม่พิมพ์เนี่ยแกะแล้วก็ใส่ไว้ในน้ำสะอาดให้เซตตัวอีกทีนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
เดี๋ยวลองทีนี้
จะเป็นยังไง แล้วจะสำเร็จไหม
ตาไหม เดี๋ยวเราแต่งตกแต่งแล้วป่าจะเอาสีเหลืองใส่ไหมลูก
โอ้โห
โอเค
อาจะเลย
แล้วก็เอาแม่พิมพ์นี้นะ
เป็น
แช่ใน
ลาย
อ่ะเดี๋ยวรอทีละอันนะ
ภาชนะ
ค่ะแล้วจะเท
ถูกไหม
น้ำผงเจลที่เรา
แล้วนะ
ถูกไหมอะ
ผสมไว้นะ แบบนี้
ถูกไหมอะ แปลกๆอะไม่น่าได้อะ
เราเข้าใจผิดหรือเข้าใจถูกหรือเปล่าเนี่ย
เอาใหม่มันเป็นการทดลอง
เทแล้วนะ
โอ้โหนี่มันคืออะไรเนี่ย
มันเหมือนกัน
เหมือนแมงกะพรุนเลย
แงวอ่ะ
งั้นเดี๋ยวลองใหม่
ครั้งแรกเฟลนะเดี๋ยวลองทำใหม่เดี๋ยวลองทำใหม่
มันเหมือนกะละเม เลยมันเหมือนกะละเม
กาลาเบ
เลย
อ่ะเดี๋ยวลองงั้นลองอีกวิธีหนึ่ง
มันเหมือนกะละเมเลย
ใส่เจลลงไปก่อนเอาลองเป็ดบ้างไหม
มันเหมือนกะละเมเลย
ใส่เจลลงไปก่อน
มันเหมือนกะละเมเลย
น่าจะผิดสูตรนิดหน่อยนะเดี๋ยวเรา
อีกวิธีหนึ่ง
อันนี้มันเหมือนกะละเม
ลองใส่น้ำเจลไปก่อนนิดนึงครึ่งนึงนะแล้วค่อยใส่สีเข้าไป
เลยอะ อันนี้มันเหมือนกะละเมเลย
ใส่เข้าไปข้างในเลยวางเข้าไปในเหมือนในรูปเลยดีกว่าลองดูสิ
อ่ะลองดูสิใส่สีเข้าไปเลยลูกเอาสีอะไรสีเหลืองหรือว่าสีอะไรครับเป็ดอะสีเหลืองหรือสีชมพู
ตัวนี้ลองดู
ไม่ได้ มันจะลอยนะลูกเพราะว่ามันไม่ได้มันจะลอยเอานี่กันเอาสีนี้ ใส่สีเข้าไปเลยทั้งตัวก่อน
ใส่ได้แค่สีเดียวค่ะใส่ได้แค่สีเดียว อ่ะทำตัวแมวอีกตัวนึงสิ
แมว
ด้าน
เดี๋ยวแม่ต้องใส่น้ำ
นี้แช่ในน้ำไว้ พ่อว่าน่าจะแช่ในน้ำไว้นะ
แม่ยัง
ยังเหรอ
เดี๋ยวให้มันแห้ง
สีชมพู สีชมพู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 
เทออกไปก่อน
แมวสีชมพู
ลองมาดูซิว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะ
บีบเข้าไปเร็วๆเลยค่ะ จะใช้ความรวดเร็วนิดหน่อยเฮ้ยละลายถูกต้องแล้ว
ว้าว โอ้โห
เยี่ยมเยี่ยม
แมวนี้น่าจะประสบความสำเร็จนะ
เดี๋ยวแม่จะเทนี้ก่อนนะแม่ขอเทก่อนนะแป๊บนึงล้นล้นล้น
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว แมวตัวนี้สีชมพู
แล้วตอนนี้เราชอบสีชมพู
เหมือนกำปั่นตอนนี้เลยดูสิ
เฮ้ยย้อย
มีหูสีชมพูด้วย
มันย้อย
นี่มันคนหรือแมว
อ่ะ มันเป็นน้ำมันแบบ
เหมือนกะละแมเลยอะ
กะละแมอีกแล้ว โอเค นี่อย่ารอให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะ
เราไปกินข้าวกันดีกว่า
กินข้าวแล้วค่อยกลับมาดู
กินข้าวเลยเหรอ เดี๋ยวเราเข้ามาดูอีกทีนะ
กินข้าวแล้วค่อยกลับมาดู
เดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปอีกทีว่ามันจะเซ็ตตัวหรือเปล่า โอเคไหม
โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
กระปังบอกเดี๋ยวเรามาดูกัน
มาดูกัน
โอเค
A few moments later.
เอาละครับ หลังจากที่กำปั่นไปกินข้าวมา ก็มาดูกันว่า เจลลี่จะเซ็ตตัวหรือยัง เพราะว่ามันเริ่มเซ็ตตัวเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราเอามาแช่ในน้ำแล้วก็เขี่ยๆให้มันลงไปเซ็ตตัวไว้ในน้ำสะอาดนะ
ไม้จะทาถือ
เย้ย ลองดูที่กระปั่นเร็วหยิบขึ้นมาเร็ว อ่ะแม่ปิงช่วยแม่ปิงช่วย
ข้าวปั่นเขี่ย
เขียนนี่เหรอ
เอาใส่ไปในน้ำเลยใส่ไปในน้ำก่อนแล้วค่อยเขี่ยในน้ำมันจะได้ออกง่ายๆเลยค่ะ ได้ไหมลองเขี่ยที่
เขียนได้เหรอ เขียนได้เหรอ
นี่เอาอันที่เป็นอันนี้ดิเอาอันที่เป็นอันนี้ดิอันที่เป็น
งัดขอบๆเลย
ถ้าเป็น
มือ
ที่เป็นมือจิ๋ว
ที่เป็นมือจิ๋วดิ ได้ไหม เราจะประสบความสำเร็จกันหรือเปล่าให้แม่ปิงช่วยนี่ให้แม่ปิงช่วย นี่มันเริ่มออกมาแล้วนะ
อุ้ยมันไม่ได้อ่ะมันแตก
ไม่ได้เหรอ
Oh my god.
Oh my god โอ้ยคว่ำเลยนี่น่าจะได้นะ เฮ้ย นี่มันเริ่มเป็นนิดหน่อยนะ
เอามาหนูดูละแม่นะ
อันนู้นเหรอ อันนี้เหรอถูกไหมล่ะ อันนี้คือน้ำสะอาดนะไม่ใช่เจลลี่
มันน่าจะใส่ลงในน้ำยาหรือเปล่า
ลองน้ำยาทีนึงก่อนนะลองอันนั้นมาที
<laughs> อ่ะ จะลองทดสอบอย่าเอาแมวลงใส่น้ำยาก่อนนะ
ลองทั้งสองแบบเลย
เราจะได้รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด เพราะว่ามันก็ยากเหมือนกันนะ กดลงไปเอาแมวกดน้ำบุ๋ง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 
เดี๋ยวนี้มีน้ำยา
พอแมวอยู่ในน้ำมันเซ็ตตัวได้อยู่นะ
พอกันเลย พอกันเลย
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทั้งสองตัว ว่าจะโอเคไหมดูเป็ดตัวนี้สิ แอบเป็ดของฉันทำไมหางมันขาดแบบนี้
เป็ดย่าง
เอ้ยแม่ปิงระวังแม่ปิงเลย
ว้า วยังเป็นเป็ดอยู่ อ๋อเวลาเราใส่สีเราต้องอย่าทำเป็นเส้นเนาะ
เดี๋ยวเราทำใหม่ อ๋อเพราะว่าน่าจะเอามาใส่ในนี้แหละแล้วเซ็ตตัวแล้วพอเซ็ตตัวแล้วปุ๊บเราก็มาใส่ในน้ำนี้
หนู อุตส่าห์ทำนะ
นี่เราประสบความสำเร็จตัวแมว
อุตส่าห์ทำนะ
เดี๋ยวเราทำใหม่ได้เรารู้แล้ว
ทำใหม่ได้ค่ะลูก
เรารู้แล้ว ละน่าจะโอเคนะ
เป็นวิธีที่ถูกต้อง
วิธีการก็คือว่าเทเจลใส่ในแม่พิมพ์นะพอเจลเริ่มเซ็ตตัวเนี่ยแล้วก็เอาเคีย
ลงไปในเจลลี่
เจลเนี่ยเอาไปใส่ในน้ำยาอันนี้ พอใส่น้ำยาเสร็จเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วก็เอาเจลเนี่ยไปใส่ในน้ำสะอาดเพื่อให้เขาเซ็ตตัวให้มากขึ้น
เนี่ยเขาบอกว่า ทำเป็นเส้นๆได้ไม่ต้องทำตามรูปพิมพ์ก็ได้นะแม่นะ
เหรอ
มา
ไปลองบีบสิลูก
เดี๋ยวดูสิ
บ
บีบี
บ
เย้ยโอ้โห
นี่
เฮ้ย
เห็นไหม
สวยอ่ะ
ไม่เป็นอะไรเลยพอก่อนสิ
เฮ้ย
โอ
ให้เหมื้อนเชื้อโรคเลยอ่ะ
เย้ย เพราะว่ามันเหมือนดวงดาวมากกว่านะ
ใช่ต้องใส่อย่างนี้แหละถูกต้องแล้วนี่แล้วมันก็เซ็ตตัว
นี่มันเหมือนไข่กบอะกระปัน
จริงๆต้องมีที่ช้อนให้นะ
ปึ๊ดปึ๊ด
ไข่กบ
นี่อันนี้แอดกบนะอันนี้
อ่ะลองทำตัวเป็ดอีกตัวสิกำปั่นลองทำตัวเป็ดอีกตัวสิอ่ะ
เกือบ ปึ๊ดปึ๊ด
เรารู้วิธีแล้ว
สีหมดแล้วอ่ะ บีบเร็วๆลูก
บีบเร็วๆเลยปื๊ดเลย
ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันลูก
ให้มันเนื้อเนียวเดียวเลยครับถ้าบีบหลายๆทีแล้วมันจะแบบว่าไม่เซ็ตตัวพร้อมกัน
นะเนี่ยบีบแล้วนะ อ่ะพอก่อน พอละพอละพอละ
นี่
โอเค
แค่นี้เลยแค่นี้เลย
ละ
ปึ๊ดปึ๊ดไหม
เย้ย
จะเอาปึ๊ดปึ๊ดไหม
เอ้ย
ออกมาเป็นปึ๊ดปึ๊ดไหม
ปากหายอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเทเข้าไปอีก ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ
ไม่ได้อ่ะ
เพราะว่าน่าจะเซ็ตตัวข้างนอกก่อนนะพอเริ่มเซ็ตตัวเราค่อยใส่ไปที่หลัง
ใช่ต้องปล่อยให้เซ็ตตัวก่อน
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวเฮีย
ให้หนูทำดิ
<laughs> เอาสีชมพูบ้างสิเอาสีชมพูนี่กำปั่นจะได้หลายๆสีจะได้สีสวย
ปึ๊ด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 นะ
อ่ะเป็นปูนหรือเป็นเส้นก็ได้
ให้เป็นปึ๊ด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 นะ
ใช่ต้องเซ็ตตัวแบบนี้ก่อน
ลองดูสิ
ให้เป็นปึ๊ดปึ๊ดนะ
เนาะถึงจะเป็นเป็ด
ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
มี
เมามันเลยทีนี้
เล่นอย่างนี้สนุกกว่า
ไม่เซ็ตตัวแล้ว เดี๋ยวนี้สวยกว่า ไอ้นี่มันไข่กบ
อุ้ยสีสวยดีนะ
น่ากินจังเลย
ใช่เป็นแม่กบ
สีเป็นแบบนีออนอะ แต่ถ้าเป็นเส้นในลูกวนอย่างนี้ดิทำวนดิบีบนานๆ
แม่กบชี
แรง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 อ่ะโหมันไม่เป็นเส้นนี่แม่
บีบนานๆเนาะ
แม่พอลงไปในน้ำยาแล้วมันจะเป็นก้อนๆเพราะว่า
น่าแม่ขอลองบีบหน่อย
มันเซ็ตตัวเลยทีเดียวเลยไง โอ้โห
นี่ไงมันต้องบีบแบบนี้อะ
น่ากินจัง
ต้องบีบแบบนี้
เย่
เย่อ่ะลองท
ทำไมเนี่ย
จะใส่เลยนะ
ำนี่ทีนึงลองทำนี่ที
อะไรลูก ทำทิ้งไว้ บีบแรง
เอาแมวเป็นสีเหลืองด้วยสิเอาแมวสีเหลืองด้วย
ๆหมดแล้วสีหมดแล้ว
แล้วเขาให้เขาเซ็ตก่อน
สีหมดแล้ว
เดี๋ยวพ่อทำอันนี้เลย
ถ้าบีบช้าพอแล้วเต็มแล้ว
นี่อันนี้ก็เต็ม
โอเค
โอเคเ
แล้ว
หมดพอดี
ดี๋ยวเราปล่อย ให้เขาเซ็ตตัวก่อนพอเซ็ตตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอามาใส่ในน้ำยานี้
รอแป๊บนึง
ใส่น้ำยานี้เสร็จปุ๊บน้ำยาเนี่ยทำปฏิกิริยากับเจลนะแล้วให้เจลมันเป็นรูปร่างแมวรูปร่างเป็ด พอเรียบร้อยแล้วเราก็ช้อนมาใส่ในนี้
จูดจูดจูดจู
ใช่แล้ว
ด
นี่กระปันดูนี้สิ
อุ้ยเป็นเส้นเลยนั่นน่ะ
จูด
เฮ้ยมันเป็นตัวแมวแล้วกระปัน
จูด
เงา
นี่
แมวอะไรเนี่ย
น่าทานไหมคะ
อ่ะ
ยา
ไม่เอามาจุ่มน้ำไง
ใส่เลยนะ นี่เป็นพานอาหารค่ะตื้อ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 จืด
โอ้โหพ่อว่ามันเหมือนในนี้มากกว่า
ใช่แล้วถูกต้องละนี่ไงพอเราทำ
จูดจูดจูดเหมือนกะละแม
พอมันเป็นรูปร่างแล้วเราก็
เหมือน
เลยอ่ะ
ใส่
บัวลอยมากกว่าเนี่ยขนมบัวลอยเนี่ย
ปืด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 
แต่กินไม่ได้นะน้องๆหนูๆเฮ้อเฮ้อโอ้โห โอ้โห
ปืดปืดปืด
เป็นเส้นเลย
จริงๆมันสนุกมากเลยนะ
เหมือนไข่กบจริงๆด้วย
ปืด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 
จริงๆมันสนุกมากเลย
กำปั่นดูดิเหมือนไข่กบเลย
จู ด แต่
ไข่กบ
ใคร
แบะ
เดี๋ยวหยิบได้ปะเนี่ย
อ๋อ
ต้องมีกระชอน
ปืดป
เฮ้ยื
ด
หยิบจากในนี้ลูก
จู
น้ำยานี้ห้ามจับนะ
ด
นี่ต้องหยิบจากในนี้
น้ำยานี้ หยิบในนี้ได้
น้ำสะอาดได้ค่ะนี่อันนี้ค่ะหยิบได้ ถ้านี้เป็นเจลลี่แล้วหยิบได้ค่ะ
เย่
เย่ โอ
คนเลยนะ
้
ให้อันนี้มาทำไมเนี่ยใครกบ
โอเค ก็สนุกเหมือนกันไหมสนุกไปอีกแบบนะ แต่ก็
เอาไม่อันนี้ตักลูกปานี้ตัก
ต้องตั้งใจทำสักนิดนึงนะ นี่นะครับผมน้องๆหนูๆลองไปเล่นกันได้นะนี่อันนี้กำปั่นซื้อที่
อันนี้อย่าเข้าแรงลูก
7-Eleven นะบางสาขาก็มีนะ
นี่อันนี้ตักค่ะอันนี้ตัก
ลองไปดูกันนะ DIY Jelly Water นี่เจลลี่น้ำ DIY สามารถสร้าง
ดูสิดูสิ
เจลลี่ได้นี่มีรูป มีสัตว์หลายอย่างมีหลายรูปด้วยนี่มีไดโนเสาร์ก็มีมินิมอลนะ
เย่
playset ได้ นี่แล้วก็อายุต้องมากกว่า3
อี
ขวบขึ้นไปนะ นี่ไหนก็ปั่นทำสิ
เดี๋ยวนะ
ตักขึ้นไปตักขึ้นไป
มีเม็ดติด
นี่เม็ดบัวลอยนะคะนี่วิธีการทำบัวลอยมันต้องมีกระชอนช้อนนะเนี่ยนะ
อย่า
ใช่เขาไม่ให้มา
ถ้ามีกระชอนช้อนช้อนขึ้นมาเลย
ในรูปมีนะ แต่ในรูปมีนะ
นี่
โอเค ก็ประมาณนี้นะให้เพื่อนๆน้องๆหนูๆซื้อมาเล่นได้นะที่
ไอ้นั่นน่ะ
7-Eleven นะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ ฝากกดถูกใจช่อง YouTube ของกำปั่นสตอรี่ด้วยนะโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เย้